ขอต้อนรับเข้าสู่ Minerva Podcast พบกันทุกวันศุกร์เสาร์ในช่องทางปกติ และรับชมก่อนใครในห้องเรียนมิติที่ห้านะคะ ตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ หัวข้อในเดือนเมษายนนี้นะคะ เราพูดถึงความสุขจากการให้ แล้วก็เป็นซีรีส์ความสุขทั้งหมดเลยนะคะ เนื่องจากเราเพิ่งออกคอร์สใหม่เนาะ การโค้ชสัมผัสรักด้วยหัวใจนะคะ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับการค้นพบความสุขความรักที่ไร้เงื่อนไขการเข้าสู่ความเป็นหนึ่งเดียว การเชื่อมโยงจากภายใน ดังนั้นในเดือนนี้นะคะ เราก็เลยทำ อี พี ภาคปกติที่อยู่ใน Podcast Free Channel เนี่ย เป็นเรื่องของการตระหนักรู้สู่ตัวตนใหม่ในเรื่องของความสุขด้วย แล้วก็น่าจะพูดถึงเรื่องของความสุขในหลากหลายรูปแบบนะคะ ในหลายๆวิธีการ ที่เราจะสามารถสัมผัสความสุขได้โดยที่ไม่ต้องรอ ไม่ต้องควานหาหรือว่าแสวงหาให้ยุ่งยากนะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนนะคะ ที่กำลังต้องการความสุขหรือรู้สึกว่าชีวิตในช่วงนี้เนี่ย มันมีแต่เรื่องยุ่งยุ่งวุ่นวายทำให้เรารู้สึกไม่สงบใจ ก็อาจจะช่วยให้เราได้ค้นพบวิธีการสร้างความสุขแบบง่ายๆนะคะ จากพอดแคสต์ในเดือนเมษายนนี้ และสำหรับความสุขจากการให้แน่นอนนะคะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่พูดถึงเรื่องของการทำบุญทำทาน การให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงวิกฤตเศรษฐกิจหรือว่าปัญหาใดๆนะคะ น้ำใจคนไทยไม่เคยขาดหาย แต่การที่เราจะมีความสุขจากการให้ มันอาจจะมีทริคนะคะบางอย่างที่ทำให้เราสามารถค้นพบความสุขในทุกๆการให้ไม่ว่าจะเป็นการให้ทรัพย์สินเงินทองนะคะ ให้ทาน ทำบุญ หรือแม้แต่การช่วยเหลือ เกื้อกูลซึ่งกันและกัน หรือแม้แต่บางครั้งการให้รอยยิ้ม การให้โอกาส การให้หลายๆอย่าง หลายคนอาจจะคิดว่าการให้นั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอยู่แล้ว เพราะมันเป็นการช่วยเหลือ การสร้างบุญสร้างกุศลนะคะ มันทำให้ใจของเราเนี่ยเป็น โพสิทีฟ เนาะ ไปในเชิงของความรู้สึกเป็นบวกกับการสร้างกุศล การให้ แต่ว่าบางครั้งนะคะ การให้เนี่ยมันก็ก่อความทุกข์ใจให้กับเราได้เหมือนกัน หลายๆ ครั้งนะคะที่เรารู้สึกถึง feedback ที่มันอาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในการให้ของเรา คนที่เราให้ไปเขาอาจจะไม่ได้ชอบสิ่งที่เราให้ บุญที่เราทำคนที่รับไปเขากลับเอาไปทำอย่างอื่น หรือสิ่งที่เราช่วยเหลือเกื้อหนุนไปเนี่ย บางครั้งมันก็ทำให้คนเข้าใจผิด ก่ออคติความอิจฉาริษยา โดยที่เราก็ไม่เข้าใจว่าฉันไปทำอะไรให้เธอกันนะ แต่ว่าความสุขจากการให้เนี่ย มันไม่จำเป็นต้องด่างพร้อยไปกับผลลัพธ์ที่มันไม่ work นะคะ หลายครั้งเราตอบไม่ได้ว่าผลลัพธ์ของการให้ของเราจะเป็นเช่นไร หลายครั้งเราตอบไม่ได้ว่ามันจะมีอะไรเข้ามา กระเทือนอัตตาตัวตนภายในของเราในช่วงที่เราทำบุญด้วยใจจริงหรือเปล่า ช่วงเวลาที่เราจะส่งสิ่งใดก็ตามให้ออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้ม คำขอบคุณ คำชม ของขวัญ เงิน ปัจจัยต่างๆ ก่อนที่เราจะให้เนี่ย ความสุขมันจะรอเราจากภายใน ที่เรากำลังคิดนะคะ พลังงานของความสุขเนี่ย มันเป็นพลังงานที่มีความสั่นสะเทือนสูง ทำให้เราเนี่ยรับรู้ได้ถึงความปิติ ความยินดีที่จะให้ เราพูดถึงตั้งแต่ช่วงแรกๆของการให้เลยนะ พลังงานที่สำคัญที่สุดนะคะ คือการจุดชนวนในช่วงแรก การที่เราจะให้ใครเนี่ย ใจเราต้องเกิดความปิติและความพร้อม หากเราไม่พร้อมที่จะให้นะคะ ต่อให้มันเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ จตุปัจจัยธรรมทานทั้งหลายอันมหาศาล ล้นหลามซะเหลือเกิน แต่ว่าใจของเราไม่พร้อมณเวลานั้น มันก็อาจจะทำให้เราเกิดสภาวะที่เศร้าหมอง ตั้งแต่ต้นของการให้เลยด้วยซ้ำ เหมือนบางวันนะคะที่เรารู้สึกว่ามันหม่นหมองและเราไม่มีความพร้อมที่จะยิ้มให้กับใครทั้งนั้น แต่เราก็ต้องฝืนแสยะยิ้มนิดนึงเพื่อให้คนอื่นรู้สึกว่าเราไม่เป็นไร อันนี้ก็หนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องมองเป็นเรื่องของสิ่งของเครื่องใช้หรือว่าการเงิน การให้ทุกอย่างนะคะ เหมือนกัน การให้ทุกสิ่งคือการให้ รอยยิ้มก็เป็นการให้ค่ะ และวิธีการสร้างความสุขจากการให้ก็วิธีเดียวกัน คือเราจะต้องวางใจของเราให้ถูกจุดหมาย ก่อนที่จะเริ่มส่งอะไรออกไป หากใจเราไม่พร้อม เหตุผลเราไม่ถึง หรืออุปสรรคบางอย่าง มันทำให้เรารู้สึกไม่ปิติยินดีหรืออนุโมทนาบุญกับสิ่งนี้ เราต้องกลับมาคลี่คลายและสำรวจสภาวะข้างในใจเราก่อนนะคะ ถ้าหากเรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่จำเป็นจะต้องพยายามที่จะให้ในช่วงเวลานั้น เพราะเรายังไม่พร้อมจริงๆ อันเนี้ย การกลับมา รักษาความสงบสุขภายในใจของคุณเองก็สำคัญนะคะ บางคนให้เพื่อนยืมตังไป เราหวั่นใจมากเลย ไม่มีทางได้คืนแน่ๆเลยคนนี้ สามทีสี่ทีไม่เคยคืน หรือมีสถิติจากเพื่อนรอบตัวนะคะ ยืมกันรอบวงแล้ว ใจเรารู้สึกเศร้าหมองและกังวลใจกับเงินที่เรา จะให้ออกไป หรือเรารู้สึกว่า เราไม่พร้อมกับการให้เปล่าในการช่วยเหลือโดยที่ไม่หวังหรือรอคอยว่าจะได้คืน ความสุขที่เราคิดว่าจะได้รับจากบุญบารมีที่เราสร้าง มันจะนำพาความทุกข์ หรืออคติต่างๆที่ผุดพรายขึ้นมา ในความรู้สึกของเราในภายหลัง ซึ่งสิ่งนี้แน่นอนนะคะ ถ้าเราไม่เอาจิตไปผูกกับสวรรค์วิมานในสิ่งที่เรามองไม่เห็นในอนาคตนะ เรามองสวรรค์ในปัจจุบันที่อยู่ในใจเราอะค่ะ เราจะรู้ว่าสิ่งที่ให้ไปนั้นมันไม่คุ้มกับความทุกข์ที่เราจะได้รับ ดังนั้นถ้าหากคุณมีน้อยคุณให้น้อยค่ะ คุณไม่ต้องให้เท่าปริมาณที่เขาอยากได้ คุณให้ในสิ่งที่คุณพร้อมจะให้แล้วรู้สึกว่า มันจะไม่มีปัญหาเมื่อคุณรู้ว่ามันจะไม่ได้คืน การให้ในการทำทานนะคะ มองด้วยเหตุและผลจากความพร้อมทางใจของคุณเสมอค่ะ ไม่ว่าจะให้ยืม ให้ทาน ให้การช่วยเหลือ หากคุณยังรู้สึกว่าคุณขาดพร่องอยู่ คุณให้เท่าที่คุณให้ได้ ไม่ต้องรู้สึกว่ามันจะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์จากการที่คุณปฏิเสธ หรือจากการที่คุณให้ไม่เท่าที่เขาต้องการ เพราะคนเราทุกคนนะคะ ย่อมมีเหตุผลที่ต้องดูแล การเลือกของตัวเราเอง เราก็ต้องดูแลการเลือกของตัวเราเอง สิ่งที่เราเลือกอะค่ะ มันคือชีวิตที่เราจะสัมผัสรับรู้หลังจากนั้น อารมณ์ที่เราส่งออกไปอะค่ะ มันคือสภาวะพลังงาน ที่เราจะได้รับ อันนี้ไม่พูดถึงผลบุญในอนาคต แต่เราพูดถึง กุศลใจในปัจจุบัน กุศลทางใจอะค่ะ จิตที่เป็นกุศลน่ะ นั่นแหละคือบุญ คือคลื่นพลังงาน คือบารมี คือสิ่งที่เรานำมาสรรสร้างนะคะ พลังงานในชีวิต สรรสร้างเซลล์ ดี เอ็น เอ แบบใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในร่างกายของเรา สรรสร้างพลังงานที่จะออกไปดึงดูด ความสำเร็จ ความสักเซส ความสุข หนึ่งเท่าร้อยเท่าพันเท่าของสิ่งที่เราให้ออกไป ดังนั้นสิ่งที่คุณให้คุณต้องตระหนักเสมอว่า สิ่งที่คุณจะได้รับ ไม่ใช่บุญในวิมานในอากาศ แต่คือกุศลทางจิต ที่คุณจะรู้สึกปิติยินดีทันทีที่คุณได้ให้ หรือคิดที่จะให้ออกไป ดังนั้นหากความคิดของคุณไม่เป็นกุศลเมื่อไหร่ ให้กลับมาถามใจตัวเองนะคะว่า คุณจะคลี่คลายมันเพื่อให้คุณปลดล็อกและมีความสุขกับมันได้ไหม แต่ถ้ามันไม่ได้ คุณจะให้ได้แค่ไหน หรือคุณจะปฏิเสธ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งเราอาจจะมีวิธีช่วยเขาในแบบอื่นที่เรารู้สึกว่ามันจะเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองมากกว่า หากการให้เงินไม่ได้ทำให้คนเราดีขึ้น การให้งานให้โอกาส ก็อาจจะช่วยเขาในอีกแบบหนึ่งได้ ขึ้นอยู่กับการ create ความคิดสร้างสรรค์และความพร้อมในสิ่งที่คุณจะให้ได้ โดยไม่เป็นทุกข์สำหรับตัวเอง เพราะไม่ว่าคุณจะให้อะไรอะค่ะ จะได้บุญมากมายแค่ไหน มันไม่คุ้มกับความทุกข์ที่คุณจะต้องทนกับสิ่งต่างๆ ที่คุณต้องมานั่งคิด นั่งทบทวน นั่งกังวลใจ นั่งเจ็บปวด มันเสียเวลาแล้วก็เสียสุขภาพจิตสุขภาพกายในชีวิตค่ะ ความสุขจากการให้เนี่ย สิ่งแรกคือเราตระหนักถึงความพร้อมของเราเอง และต่อมานะคะ การให้ให้เป็นสุขเนี่ย มันก็คือการที่เรานำพลังงานที่ดีของเราอะค่ะ ส่งออกไปพร้อมกับข้าวของเครื่องใช้ รอยยิ้มคำพูด ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณส่งไปพร้อมกับพลังงาน มันจะเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาล เนื่องจากว่าทุกสิ่งของจักรวาล universe และก็โลกใบนี้นะคะ เกิดจากพลังงานของความรัก ความสั่นสะเทือนในจิตวิญญาณ ดังนั้นเมื่อเราให้ด้วยการตระหนักถึงการสร้างพลังงานสั่นสะเทือน มันจะกลายเป็นการคูณสอง คูณสิบ คูณร้อย มันจึงเกิดเป็นกุศโลบายนะคะ ในการอธิษฐาน อธิษฐานจิตก่อนทำบุญ เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมต้องมานั่งอธิษฐานกัน ขอให้รวย ขอให้สวย ขอให้เก่ง ขอให้ฉลาด ขอให้มีลูก ขอสารพัดขอนะคะ การทำบุญเป็นส่วนหนึ่งของการทำให้เราเห็นคลื่นพลังงานแบบจับต้องได้ เพราะว่าตาของมนุษย์ในมิติที่สามไม่ได้เปิดตาที่สาม ดังนั้นเราจึงไม่เห็นว่ากระแสของการสั่งกฎแรงดึงดูด หรือการทำบุญเนี่ย มันได้บุญจริงไหม มันสั่นสะเทือนสิ่งที่เราจะได้รับในการดึงดูดจริงไหม คือตาเรามองไม่เห็นนะคะ เราจึงต้องมีกุศโลบายบางอย่าง ที่จะทำให้เราดึงค่าพลังงานของความสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณให้ขึ้นสูง เพื่อให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันมีจุดมุ่งหมายที่มันคมชัดมากขึ้น แล้วก็สั่งได้ดั่งใจนะคะ จะเห็นว่าการใช้กฎหรือว่าการอธิษฐานจิตนะคะ ทุกอย่างเลยการภาวนาการสวดมนต์นะคะ คือส่วนหนึ่งของค่าพลังงานที่เราสร้างจากการตั้งเจตจำนง การตั้งเจตจำนง การส่ง ความตั้งใจออกไปพร้อมกับการให้ มันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเท่าทวีคูณมากขึ้น เพราะว่าพลังงานของการสรรสร้างในจิตวิญญาณ จะสร้างสิ่งไหน ก็ขึ้นอยู่กับจิตข้างในของเรานะคะ ดังนั้นมนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนนางฟ้านางสวรรค์นะคะ เป็นเทวดาเดินดินเนี่ยแหละ เรามีสิ่งที่เราไม่รู้ ว่าเป็นเวทมนต์ชนิดหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตแบบใดก็ได้ เมื่อเรามีจิตที่ตั้งมั่น ในสิ่งเหล่านั้น แต่ก็ต้องขอให้ระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าข้อสองเนี่ย ถ้าคุณสั่งจิตผิดชีวิตเปลี่ยนนะคะ ถ้าส่งพลังงานที่แบบแหมกำลังจะมีความสุขแล้วจู่ๆมีคนเดินมาชนของตก แล้วจิตคุณก็กลายเป็นความทุกข์เศร้าโทมนัส สิ่งที่คุณจะได้มันก็คือสิ่งที่เราเลือกสร้างและเลือกตอบรับกับสถานการณ์ จะเห็นนะคะว่าเรื่องของคลื่นพลังงานเนี่ยมันลิงก์ได้หมดเลย ไม่ใช่แค่การให้เท่านั้น แต่การดึงพลังในจิตของคุณออกมาด้วยการโฟกัสให้คมชัดเนี่ย มันทำได้กับทุกอย่าง แต่ส่วนหนึ่งคือถ้าเราให้อย่างตระหนักรู้อะค่ะว่าพลังงานที่เราให้ออกไปพร้อมกับสิ่งของคำพูด รอยยิ้ม การกระทำเหล่านั้น มันคือสิ่งที่เราโฟกัสในรูปแบบ ไหน ดี กลางๆ ไม่ดี แล้วก็จักรวาลนะคะไม่ได้ตอบรับในรูปแบบที่ เป็นเรื่องของตัวเงิน แต่ตอบรับในรูปแบบของความสุขจากการได้ทำสิ่งใดๆก็ตามในชีวิตนะคะ ดังนั้นหากคุณขอให้รวย <laughs> ขอให้สวย ขอให้หล่อ ขอให้มีตังค์เยอะๆ เออ คุณต้องโฟกัสในสิ่งที่มันเป็นรูปธรรม โฟกัสในสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณจะได้รับอะไรจากการทำสิ่งนั้นๆนะคะ จากการรวยเนี่ยแหละ มันจะได้รับอะไร จากการสวยเนี่ยมันจะได้รับอะไร จากการดูดีขึ้นมันจะได้รับอะไร ให้โฟกัส image ค่ะ ภาพ ทั้งหมด ในสิ่งที่คุณอยากได้ อันนี้เหมือนเป็นการเกริ่นๆในเชิงของการสร้างพลังงานสั่นสะเทือนในคำอธิษฐานไปด้วยเลยนะ แต่สิ่งที่สำคัญในข้อสองคือเราแค่อยากจะบอกว่า กรุณาส่งคลื่นพลังงานไปพร้อมกับการกระทำค่ะ ทุกอย่างที่คุณให้ออกไป ยิ่งคุณโฟกัสในจิตที่เป็นกุศลเป็นบวก เป็นผลลัพธ์ที่ดีกับใจคุณเองมากเท่าไหร่ ปิติมากเท่าไหร่ ขอบคุณชีวิตในสิ่งที่คุณได้ให้ออกไปมากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้พลังงานของสิ่งของเหล่านั้นนะคะ มันสร้าง สร้างโอกาสดีๆให้กับผู้คน สร้างพลังงานที่ดีให้กับโลกใบนี้ สร้าง จิตที่ดึงดูดสิ่งดีงาม เช่นเดียวกับจิตที่ส่งออกไปกลับมาหาคุณเอง ดังนั้นพลังงานของการอธิษฐาน การภาวนา การสวดมนต์ การระลึกและการโฟกัสถึง สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ในด้านที่มันเป็นบวกเนี่ย มันช่วยเพิ่มความสั่นสะเทือนของการดึงดูดความดีงามกลับเข้ามา แต่เราก็ไม่ค่อยเน้นนะคะว่าจะให้ขอเป็นเชิงของคำพูดนะ เพราะว่าการขอเป็นเชิงคำพูดเนี่ย พลังงานสั่นสะเทือนที่มันจะออกมาเป็นผลลัพธ์เนี่ยมันต่ำมาก อันนี้เราไม่อ้างอิงที่อื่น แต่เราอ้างอิงเฉพาะ channel นี้นะคะ ที่อื่นเรียนมายังไงไปฟังคำอธิบายของที่นั่นนะคะ แต่ว่าพลังงานของเราเนี่ย เวลาที่เรามองเป็นภาพอะค่ะ มันจะให้อารมณ์ ให้ความคมชัด เราให้ความเข้าใจได้มากกว่า บางครั้งการขอตัวเลขของตัวเงินเนี่ย มันยังไม่ให้พลังงานมหาศาลเท่ากับ การเห็นบ้านหลังใหญ่ๆ หรือการเห็นชีวิตที่แบบได้ไปเที่ยวแบบได้มีความสุข พลังงานมันต่างกันมากค่ะ ดังนั้นหากคุณอยากได้เงินเยอะๆ หรือคุณอยากรวยนะคะ ไปโฟกัสสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันคือความหมายในชีวิต คุณอยากได้อะไรให้ไปโฟกัสพลังงานความสุขในสิ่งที่คุณได้รับ แล้วมันจะมีความหมายกับชีวิต เราไม่แอนตี้คนอยากรวยนะคะ เราให้สำหรับทุกสิ่งที่เรารู้ว่าทุกคนมี มุมมองแล้วก็ทัศนคติกับวิธีการเลือกรูปแบบชีวิต ซึ่งแตกต่างกันออกไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงิน เรื่องการท่องเที่ยว เรื่องความสวยความหล่อ เรื่องโอกาสในการศึกษา มันก็เรื่องเดียวกันนะคะ เพราะมันคือสิ่งที่เราอยากได้รับเพื่อมีความสุข และการสรรสร้าง ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกช้อยอะไรให้กับชีวิตเราเป็นสิ่งสำคัญและมีความหมายกับชีวิตเท่านั้นเอง ส่วนข้อที่สามในการ มีความสุขจากการให้นะคะ คือการ วางใจออกจากการให้ของเราอะค่ะ เมื่อไหร่ที่เรายังเอาจิตของเราไปผูกติดกับความสุข ความรับรู้ถึงการให้ว่านั่นเป็นสิ่งที่เราให้คนอื่น ว่านั่นเป็นของที่เราให้เขาไป ว่านั่นคือสิ่งที่เราปรารถนาดีกับเขา ว่านั่นคือสิ่งที่เราอยากให้เขาได้ดี เมื่อไหร่ที่คุณผูกจิตกับการให้ โอกาสที่คุณจะได้ผลลัพธ์เป็นความทุกข์เนี่ย มันมีเยอะกว่าความสุขนะคะ ของที่ให้ไปแล้วไม่ใช่ของเราอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะให้ยืม ไม่ว่าคุณจะให้เปล่า ไม่ว่าคุณจะให้กู้ ทุกสิ่งที่ออกไปจาก มือของเรานะคะ สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นของคนอื่นไปแล้วค่ะ ปล่อยมันไปได้เลย ไม่ต้องเอาจิตไปผูกติดยึดมั่นถือมั่น รอคอย หรือคาดหวังกับสิ่งเหล่านั้น ให้ให้จบณวินาทีนั้นแล้วปล่อยวาง ทุกอย่างที่คุณให้เราตัดไปซะตรงนั้นนะคะ มันจะตัดบ่วงโอกาสที่คุณจะกลับมาทุกข์กับผลลัพธ์ของมัน คุณจะไม่ต้องรู้สึกว่าเมื่อไหร่เขาจะคืนนะ เมื่อไหร่เขาจะตอบรับในสิ่งที่เรารอคอยคาดหวัง แม้กระทั่งคำขอบคุณ แม้กระทั่งรอยยิ้ม ความปิติยินดี ความสุข หรือเขาจะได้รับแล้วเขาจะได้พัฒนาชีวิตไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องคาดหวังจากการให้เลยค่ะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่โลกนี้จะจัดสรรให้กับเขาอยู่แล้ว ให้วางใจในผลลัพธ์ที่เราให้ออกไป ไม่ว่ามันจะดีมันจะแย่แค่ไหน นั่นเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเรา ไม่ได้เกี่ยวกับคลื่นพลังงานที่เราส่งให้ ไม่ได้เกี่ยวแม้กระทั่ง การกระทำของเราเอง ทุกคนมีความคิด มีประสบการณ์ มีวิธีการปรุงแต่งของตัวเองนะคะ การที่เราให้คนอื่นไปแล้วเขาเป็นทุกข์ มันอาจจะไปสะท้อนปมในอดีตของเขาบางเรื่อง ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย หรือมันอาจจะเป็นเรื่องที่เขาไม่พอใจไม่ชอบใจไม่ได้ดั่งใจ ดังนั้นเมื่อไหร่ที่คุณตัดสภาวะจากสิ่งของเครื่องใช้และการให้ออกไป ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ ตัดมันออกไปจากความคาดหวัง ตัดมันออกไปจากการเป็นเจ้าของ ตัดมันออกไปจากความโลภที่อยากจะได้อะไรบางอย่าง เพื่อเป็นผลลัพธ์จากการให้ ใจของคุณจะไม่ผูกติดกับสิ่งที่ให้ไปแล้ว ใจของคุณจะไม่กลับมาสร้างความทุกข์ให้กับตัวคุณเอง ใจของคุณจะไม่คาดหวังและรอคอย และมันจะไม่เสียเวลาในชีวิตของเราค่ะ มันจะไม่ทำให้เราต้องมาเจ็บปวดทุกข์ทรมาน มันเหมือนการ move on ไปข้างหน้าตลอดเวลา มันเหมือนรถที่ต้องหมุนล้อเพื่อไปข้างหน้า มันถึงจะไปถึงจุดหมายค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรายังถอยกลับมาเพื่อที่จะดูว่า อ้าว ของที่ฉันให้เป็นยังไงบ้างนะ เขาจะคืนฉันเมื่อไหร่นะ เขาตอบรับความรักของฉันหรือยังนะ เขามีคนอื่นไปแล้วหรือเปล่านะ หรือว่าเขาคิดอะไรกับการให้ของฉันนะ แน่นอนค่ะ พอเราถอยรถกลับมา หรือถอยใจเรากลับมาดูมัน ผลตอบรับที่ได้เนี่ย มันอาจจะได้ดั่งใจ ไม่ได้ดั่งใจ เราไม่รู้เลย เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เราจะกำหนดจากการกระทำและความคิดของตัวเราเอง มันจะเริ่มเป็นสิ่งที่ต้องบวกเรื่องราวของคนอื่นเข้ามา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่ไม่ใช่แค่เรื่องของเราคนเดียว ความสุขจึงเป็นเรื่องที่ยากขึ้น ดังนั้นนะคะ ให้ในสิ่งที่คุณตัดใจปล่อยวางมันได้ ไม่ว่าคุณจะปรารถนาอะไร ให้เขารัก ให้เขาหลง ให้เขาคิดถึง ล้วนเป็นอนาคตของความทุกข์ที่คุณจะได้รับทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่คุณคาดเดาไม่ได้ สิ่งที่คุณกำหนดไม่ได้ สิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้อย่างใจของมนุษย์ และฟ้าฝนคลื่นลมภายนอก มันก็ยังเป็นสิ่งที่กำหนดไม่ได้อยู่นั่นแหละค่ะ หากเราไม่ปรารถนาที่จะเจอความทุกข์ หรือไม่รู้สึกว่าต้องการให้มันมีโอกาสในการด่างพร้อยทางความรู้สึก มันก็คือการตัดใจและยอมรับว่าการให้แล้วมันจบ มันง่ายกว่าที่เราจะวางใจให้มีความสุข แล้วก็มาถึงข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ย การให้ของเราต้องเรียนรู้ไปด้วยค่ะ เมื่อเราให้ เราได้เรียนรู้การส่งออกพลังงานใช่ไหม เราได้เรียนรู้การปฏิสัมพันธ์กับบางสิ่งบางอย่างของผู้คน เราได้เรียนรู้การปล่อยวาง และเราได้เรียนรู้ตัวตนของคนคนหนึ่ง ดังนั้นทุกอย่างค่ะ เมื่อเราให้แล้ว feedback ของมันมันอาจจะดีหรือไม่ดี แต่ถ้ามันไม่ดีขึ้นมา เราก็อาจจะต้องเช็คว่าสิ่งที่เราให้ออกไปนั้น มันเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการหรือเปล่า หรือเขาเป็นคนยังไง แล้วถ้าหากเราให้ซ้ำๆแต่มันไม่ได้รับอะไรที่เป็นบวกหรือพัฒนาชีวิตของเขา หรือแม้แต่ทำให้ชีวิตของเราพัฒนาในหลายๆด้าน อันนี้มันจะเริ่มย้อนแย้งจากข้อแรกๆใช่ไหม หลายคนฟังอาจจะงงๆนิดนึงว่าอ้าว แล้วไหนตอนแรกให้ตัดใจ แล้วไหนตอนแรกให้ไม่คาดหวัง คืออันนั้นนะคะก็ทำไปดีแล้ว เพราะว่าใจเราจะได้ไม่เป็นทุกข์กับสิ่งเหล่านั้น แต่ปัญญาเราต้องเกิดด้วย เพราะบางครั้งนะคะ คนเรามีความหลากหลาย ในความคิดการกระทำ แล้วก็การเรียนรู้ อย่างเช่นเรื่องราวของความรักนะคะ หากเราเรียนรู้ที่จะเป็นผู้ให้ ฉันไม่หวังเงื่อนไขใดๆตอบแทน ฉันขอให้เธอ แต่เธอก็นะ แล้วแต่จะเจอนะคะ แต่ว่าก็มีหลายๆท่านที่รู้สึกงงๆว่าทำไมยิ่งให้ยิ่งเป็นทุกข์ นั่นเพราะเราไม่ได้ให้ปัญญาภายในของตัวเราค่ะ เวลาที่เราให้ไปแล้ว เราดูสภาวะของผลลัพธ์ ว่าผลลัพธ์นั้นมันเป็นสิ่งที่ดีขึ้น หรือมันเป็นสิ่งที่ฉุดเราลงไปด้วย หากคุณรู้สึกว่าคุณเต็มใจจะให้ มันไม่ใช่ปัญหานะ คุณให้ได้ แต่คุณก็ต้องยอมรับความเป็นจริงในสิ่งที่เกิดขึ้นบนความเป็นมนุษย์ และผลลัพธ์ของโลก การมองความจริงนะคะ มันทำให้เราเข้าถึงปัญญาได้ไว หลายๆ ครั้งที่เราให้อะไรซ้ำๆแล้วมันเป็นผลติดลบตลอดเวลา นั่นคือสิ่งที่เราต้องกลับมาถามแล้วว่าเบียดเบียน อนาคตตัวเองไหม เบียดเบียนคนที่เราให้ไปไหม ทำให้เขาเสียอนาคต เสียโอกาสในการพัฒนาจิตวิญญาณของเขา เสียโอกาสในการเป็นคนที่ดีขึ้นด้วยตัวของเขาเอง อันเนี้ยเราต้องใช้ปัญญาในการให้ เพื่อที่จะเฝ้าดูผู้คนที่เหมาะสมกับสิ่งที่เราจะให้ออกไป อย่างที่บอกตอนแรกนะคะ อาจจะไม่ต้องให้ตังค์ ให้งานไหม ให้ปัญญา ให้ความรู้ ให้หนังสือ ลองกลับมาใช้ปัญญาภายในอะค่ะ จิตข้างในเขาจะรู้ค่ะว่า ผลที่ได้รับเนี่ย มันเกิดจากอะไร ถ้าใจเราไม่ไปโฟกัสกับผลประโยชน์ ความคาดหวังในข้อสามที่เราบอกว่าให้ปล่อยวางจากการให้ไปก่อน แล้วเมื่อนั้นนะคะ พอคุณตัดจบไม่ได้รู้สึกคาดหวังอะไร แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเงื่อนไขอะไรที่คุณต้องไปผูกกับการให้ของคุณ นั่นคือคุณไม่ทุกข์ละ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณฉลาดมากขึ้น เกิดปัญญาภายในมากขึ้น และสร้างสรรค์สิ่งที่ดีโดยที่ไม่รู้สึกว่า ยิ่งให้ยิ่งทรมานชีวิตน่ะ มันก็คือการที่เราเท่าทัน การมองความจริงของโลก และยอมรับว่าบางครั้งการให้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับบางสิ่งบางโอกาสและบางคน ให้พิจารณาเสมอค่ะ ทบทวนหลังการให้คลี่คลายไข้ควร อะไรที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่จะส่งผลดีกับ อนาคตต่อไป ไม่ว่าจะเป็นของเราของคนอื่นของโลกใบนี้ จิตข้างในที่มันตระหนักรู้ใคร่ครวญอยู่เสมอ เราจะสัมผัสได้ว่าการให้สิ่งไหน มันจะทำให้สิ่งนั้นดีขึ้น หรือการให้ของเรา มันยังจะต้องให้ต่อไปอีก หรือควรจะพอแค่นี้นะคะ สี่สิ่งนี้นะคะ วิธีการ ที่จะสร้างความสุขจากการให้ โดยที่คุณจะไม่ต้องแบกรับ ความทุกข์ ความเจ็บปวด หรือโอกาสที่จะ รู้สึกว่าการให้ของคุณไม่เป็นกุศลในอนาคตนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะคะ ที่อาจจะรู้สึกงงๆว่าทำไมให้แล้วไม่มีความสุข ทำไมให้แล้วรู้สึกเป็นทุกข์หรือเจ็บปวด และใครที่ยังวนเวียนอยู่กับความรู้สึกที่ยังสับสนนะคะ ก็สามารถมารับการโค้ชนะคะ ใส่ข้อมูลเอาไว้ข้างล่างนะคะ ก็จะมีการโค้ชรายครั้งสำหรับคลี่คลายประเด็นความสับสนในใจ หรือโค้ชค้นพบตัวตนภายในนะคะ ให้เราสามารถเข้าใจตัวเองและสิ่งที่เราติดอยู่ในบ่วงของความคิดต่างๆ ประสบการณ์เก่าๆของเรา หรือจะเป็นการโค้ชสัมผัสรักด้วยหัวใจนะคะ ให้คุณเข้าถึงความสุขความปิติยินดี และความอิ่มเอมในชีวิตแห่งความรักอันไร้เงื่อนไขนะคะ มีหลากหลายให้เลือกนะคะ แล้วแต่คุณจะรู้สึกทัชกับอันไหนก็สามารถทักทายกันมาได้ค่ะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์นะคะ การสมัคร เอฟ ซี การรับชมรับฟัง ร่วมก้าวเดินไปในเส้นทางของจิตวิญญาณด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ